โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนค้านนะครับผมก็วันนี้เราจะมาอยู่ในแอปนะครับผมที่ชื่อว่าไทยเรลี่นะ ก็ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะผมหลายๆคลิปนะก็ตอนนี้ ได้ทำการ มียอดเงินนะผมในแอปนะผม 466 บาทแล้วนะครับผมใกล้จะได้ถอนกันแล้วนะสำหรับคนที่รอผมถอนให้ดูนะ เพราะว่าบางคน เห็นแบบมันเล่นยากไหมถอนได้ไหมอะไรอย่างงี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะ ก็รอนะผมอีก นิดนึงนะ จะใกล้ได้ถอนแล้วนะครับผมยอดเงินครบ500เดี๋ยวผมทำคลิปถอนให้ดูอีกรอบนึงนะใครที่อยากให้ผม ได้ถอนเร็วๆนะผมก็ช่วยกันโหลดจากลิงก์ด้านล่างนะผมลิงก์ดาวน์โหลดของแอปนี้นะเอาไปเล่นได้กันนะครับผมฟรีๆไม่ต้องเสียเงินนะผม ก็ถือว่าเป็น ว่างๆนะผมสายฟรีมาเล่นกันนะ โอเคคลิปมีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูนะ